คาถาแสดงจิตที่รับอารมณ์แน่นอน 4 ประเภท และไม่แน่นอน 3 ประเภท ปัญจวีสัง ปริตตัมหิง ชะจิตตานิ มหักขเตง เอกวีสติโวหาเร อัฏฐนิพพานโคจเรง วีสานุตตรมุตตัมหิง อัคคมัคคพลุชิเตง ปัญจสัพพัทธชัตเจติง สัตตถาตัทสังคโห 1 จิต 25 ดวง คือ ทวิปัญจวิญญาณจิต 10 มโนธาตุ 3 สันติรณจิต 3 มหาวิบากจิต 8 หสิตุปปาทจิต 1 เกิดได้ในอารมณ์ 6 ที่เป็นกามธรรมอย่างเดียว จิต 6 ดวงคือ วิญญาณัญจายตนะฌานจิต 3 เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานจิต 3 เกิดได้ในธรรมารมณ์ที่เป็นมหคตะอย่างเดียว จิต 21 ดวงคือ รูปาวจรจิต 15 เว้นอภิญญาจิต 2 อากาสานัญจายตนะฌานจิต 3 อากินจัญญายตนะฌานจิต 3 เกิดได้ในธรรมารมณ์ที่เป็นบัญญัติอย่างเดียว จิต 8 ดวงคือ โลกุตตระจิต 8 เกิดได้ในธรรมารมณ์ที่เป็นนิพพานอย่างเดียว 2 จิต 20 ดวงคือ อกุศลจิต 12 มหากุศลญาณวิปยุตตจิต 4 มหากิริยาญาณวิปยุตตจิต 4 เกิดได้ในอารมณ์ 6 ที่เป็นกามะ มหคตะ บัญญัติ เว้นโลกุตตรธรรม 9 จิต 5 ดวง คือ มหากุศลญาณสัมปยุตตจิต 4 กุศลอภิญญาจิต 1 เกิดได้ในอารมณ์ทั้ง 6 ที่เป็นกามะ มหคตะ บัญญัติ เว้นอรหัตตมรรค อรหัตตผล จิต 6 ดวงคือ มหากิริยาญาณสัมปยุตตจิต 4 กิริยาอภิญญาจิต 1 มโนทวาราวชนะจิต 1 เกิดได้ในอารมณ์ 6 ที่เป็นกามะ มหคตะ โลกุตตระ บัญญัติ โดยไม่มีเหลือ